รู้หรือไม่ RESUME กับ CV จะมาเหมือนกันไม่ได้นะ
รูปแบบเป๊ะปัง ไม่เว่นเวอร์
ดีไซน์ต้องได้ ปรับให้ตรงกับตำแหน่งที่เล็งไว้
กระชับตรงจุด ดึงดูด HR ตั้งแต่แรกเห็น
การเขียนต้องได้ ภาษาต้องเป๊ะ อยาก upskill ให้จึ้ง THAIMOOC เขามีคอร์สให้เรียนฟรี จิ้มเลย
Skill แน่นประสบการณ์ลึก
ยืดหยุ่นปรับง่ายสะดวกทุกสายงาน
ส่วนใหญ่แค่หนึ่งหน้าสั้นๆ เท่านั้น
อ่านง่ายสบายตาไม่รก
ข้อมูลครบทุกมิติแบบละเอียดยิบไม่ต้องถาม
ใส่ผลงานวิจัยให้อึ้ง
อัปเดตบ่อยๆ รับรองว่าจึ้ง
เน้นข้อมูลมากกว่าความสวยงาม
อยาก upskill ภาษาให้ปึ้งแบบ fluent อวเสริมให้แล้ว จิ้มลิงก์แล้วลงเรียนเลย